สวัสดีจ้า มาพบกับสาวภูไทแล้วนะจ้า อ่า มื้อนี้สาวภูไทจะพาไอ้พ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเอ็ดก้อยนะคะ ลาบเห็ดขมนะคะ เห็ดผึ้งขมเนาะ อันนี้เห็ดผึ้งขมนี่กะสาวภูไทกะเอาไปต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า ทางบ้านอัดฟิตมาเฮอนะจ๊ะซื้อซองแข็งเนาะ อัดฟิตอัดแข็งมาเฮอเนาะ มื้อนี้เราจะเอ็ดเมนูลาบนะคะ ลาบหรือว่า ก้อยเห็ดผึ้งขมนะคะ อันนี้ก็ อ่า สูตรในการนั้นต้มให้มันจืดหรือต้มให้มันมีขมกะแล้วแต่สูตรเพิ่นสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เพิ่นละมักนะจ๊ะ อ่ะ มื้อนี้เราก็มาลงมือก้อยกันเลยเนาะ เราก็ มาซื้อพริกผงก่อนเลยจ้ะ แล้วแต่มักเผ็ดเนาะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากอะค่ะ สาวภูไทกินไม่ค่อยเผ็ดเนาะ เอาส่ำนี้ก็พอ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่ว อ่า ลงไป ชูรสนะคะ ชูรสกะแล้วแต่ผู้มักเนาะ ซื้อหลายก็แซ่บหลาย ผงโน่เนาะ ผงโน่ น้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลาลงไป แล้วก็ปลาแดกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มความนัวค่ะ ปลาร้านิดนึง แล้วแต่ผู้มักเด้ออันนี้ แล้วก็บีบมะนาวค่ะ มะนาวสดๆนะคะ บีบลงไป อืม คนเข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้าเดียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่ได้นี่ คลุกเลยค่ะ ทางบ้านเราก็เก็บมาแล้วก็เอามา ต้มอัดซองฟิตไว้เนาะ เอาไว้กินหึงๆนะคะ เวลาเราอยากกินเราก็เอามาต้มละลายน้ำ มาต้มให้มันอันนั้น นี่ค่ะ สีสัน น้ำลายไหลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสาวภูไทขอชิมจักหน่อยนะคะ รสชาติ อืม ขอเติมมะนาวอีกจักหน่อยนะคะ มะนาว แล้วก็น้ำปลา นี่ คนให้มันเฮาเดียว หอมนะคะ หอมข้าวโพด หอมข้าวโพดหอมพริกโคนะคะ อืม แล้วก็ใส่ ต้นหอมลงไป แล้วแต่มักเนาะค่ะ อันนี้สาวผู้ไทยจะเสิร์ฟอัน นี่ค่ะ สาวผู้ไทยมักเบอร์อันเนี้ยเรียกว่าผักแพรวนะคะผักแพรวสาวผู้ไทยจะซื้อผักแพรวลงไปนำ แล้วก็อันนี่ค่ะ หอมปีหอมหอมห่อเฮานะหอม อันนี้เฮานี่จ้ะ สาวผู้ไทยมักส่วนตัวเนาะแล้วแต่ผู้มักนะคะ เอาลงไป มันหอมดีนะคะสาวผู้ไทยก็มักซื้อ นี่ ใส่ลงไปเลยแล้วก็คนคน นี่ค่ะ โอ้หอมนะคะหอมพี่น้อง หอมมือพัก หอมผักหอม โอ้ น้ำลายไหล เรียบร้อยจ้า นี่ค่ะ ก้อยเห็ดขมนะคะอืม เป็นตาแซ่บเท่าได ไปบัดนี้ก็กินข้าวนำเดียวเนาะพี่น้อง กินข้าวมื้อนี้ข้าวแลง กับลาบ ก้อยเห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมเนาะอืม อืม โอเค ไปไปกินข้าวน้ำเร็วค่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะคะ ไว้คลิปหน้าได้เมนูเด็ดๆเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเอ็ด สู่กินนะคะเนาะมื้อนี้ก็สบายดีค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ